ดอกบัวบานแล้วจ้า ทดลองปลูกในกระถางพี่น้อง สวยไหม ดอกบัวบานแล้วสองดอกเนี่ย ไฮเดรนเยียปลูกในกระถาง สีก็สวยเนาะ ข้าวโพดเพาะในกระถาง สลัดในกระถาง แดดร้อนก็ช่วงมีโซนโซอันนี้ ผักอะไรล่ะ สเปรด หัวมันน่ะเนาะที่เป็นหัว แดดออกก็ผักชีลาวปลิวมางอ แดดทรงร้อนหลายวันนี้ หนอนอะไรล่ะนะดอกแดกดอกแดกอยู่นั่น กุหลาบสีขาว กุหลาบน้อยฉัน สวยเหมือนกัน อุ้ยหอม เดินเข้ามาใกล้ต้นหอมรุ่มเลย อืม กุหลาบนี่มันหอมเนาะพี่น้อง อืม สีสวยๆนี่ สะออนพี่น้องเอ้ย อยากได้แนว สีส้ม สีส้มก็หอม แต่สีม่วงนี่หอมสุดแหละเนี่ย อืม หอมชื่นใจแกเอ้ย หอมอีหลีออหลอเด้อกุหลาบฉันน่ะ สีชมพู สีแดง ข้าวโพด บลูเบอร์รี่ วันนี้มีแดดร้อน สลัดไม่ชอบแดด อันไหนอยู่ในร่มนี่ดีงาม สลัดไม่ชอบแดด อันเนี้ยแดงๆเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่ายังไม่สุกเนี่ย พันธุ์นี้นะ แต่ถ้าดำๆ อ้าวมันก็จะมองไม่ค่อยชัดเนาะ นู่น มองยากเนาะ ถ้าดำๆอย่างนั้นน่ะสุกแล้วเนาะ อันนี้เขาเรียกแดง อันนู้นจะออกแดงเข้มออกเกือบดำสุก แดดร้อนวันนี้ เมื่อวานถากหญ้า เห็นไหม ถากหญ้า กำจัดหญ้าได้เยอะละ มันรกมาก เมื่อวานถาก เหลือฝั่งนี้ วันนี้แดดร้อนมาก ต้องรอให้แดดลงสักหน่อยค่อยมาเอาต่อ เมื่อวานถากหญ้า ก็ขุดฟื้นดินตรงนี้ จะปลูกผักชี โอ้โห วันนี้แดดร้อนแบบเปรี้ยงป้างเลย เออ ดินขุดบ่อ ฉันพูดผิดเนาะ ดินขุดบ่อ ฉันขุดแล้วเกยมาตรงนี้ ตรงหญ้ารกนี่นะ กอไม้ไผ่ฉัน ไปดูข้างใน ร้อนจวดแหละ เปิดสักหน่อย อื้อหือ ผุยออกมาดู พวกกะเพรามันชอบร้อนๆ อย่างเงี้ย พวกกะเพรามันชอบมาก กะเพรา มะเขือ อือหือ สุกเลยแหละ เข้ามาตอนกลางวัน มะเขือก็งามเด้ มันชอบร้อนๆ พริก ในนี่จะเป็นผักไทยแหละ ร้อนๆ นี่ ร้อนจวดเลย แต่ยังไม่ที่ได้เป็นกะเพราแหละ ทอเจอร้อนงามใหญ่เลย ไปแล้วร้อน ไม่ไหวแล้วจ้ะ นี่แหละไม้ไผ่ หน่อไม้ฉัน วันนี้จะมาถอนมาหักอีก พอส่ำนี้แหละ โอ้ ร้อน แดดร้อนคัก